สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับประจำศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับก็จะมีรถฟอร์ดนะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นรุ่นขายดียอดนิยมเหมือนเดิมแล้วนะครับเป็น Ford Ranger นะครับ Cab XL Plus Sport นะครับปีโมเดลนะครับ2021นะครับก็เป็นโมเดลที่เราขายอยู่ณตัวปัจจุบันนะครับตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายนะครับ 692,000 บาทนะครับสีที่จัดจำหน่ายก็จะมีแดงนะครับสีขาวสีดำนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ วันนี้ที่เรามารีวิวก็จะเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างบนนะครับคันนี้นะครับได้ใส่นะครับเป็นสกู๊ปนะครับเป็นทรงสูงนะครับเป็นสีทูโทนนะครับเป็นสีแดงตัดสีดำนะครับ สกู๊ปก็จะมีทั้งทรงสูงนะครับทรงแนบทรงฟิตลูกค้าชอบแบบไหนแจ้งก๊อฟได้นะครับ กระเถิบลงมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับคันนี้นะครับใส่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะครับตัวหนังสือ Ford นะครับเป็นดำขอบแดง อันนี้ก็จะเข้ากับสีรถนะครับแล้วก็ตัวรถมากเลย กระเถิบมานะครับด้านข้างนะครับอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด6นิ้วแบบมีหมุดนะครับลูกค้าต้องการแบบมีหมุดไม่มีหมุดแจ้งก็ได้นะครับ
มาในส่วนของล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับเป็นแม็กของ Oasis นะครับลายจิ๊กซอว์นะครับมาพร้อมกับยาง Maxxis 700 นะครับเป็นยาง AT นะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย
แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับกราฟิกนะครับคำว่า Ranger รถนะครับเป็นสีแดงนะครับตอนแต่งตัดสีดำรอบคันนะครับก็จะดู สวยนะครับจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่ท้ายรถนะครับเราก็ใส่นะครับสติกเกอร์กราฟิกนะครับ ลายโคนนะครับที่ฝาท้าย ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเป็น Ford Ranger นะครับหรือ Ford Everest นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger Cab Ranger 4 ประตูนะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับเกี่ยวกับสเปครถในแต่ละรุ่นนะครับหรือ เงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับ ยังไงนะครับรบกวนคุณลูกค้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ